มาสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาตยา อ้าวรถเรามาเสียตรงอัน เขาทำไอ้ลาดยาง เดี๋ยวเรามาทำไอ้ไม่ใช่ เดี๋ยวเรามาดูนี่กันนี่เขาทำอะไรนี่
เอาถ่ายก็ดูไม่ดีไปไหน
นี่มาจากโนนไทยนะครับนี่ อ่ะนี่ก็มาจากโนนไทยครับนี่มันนี่ก็มาจากโนนไทยครับ โนนไทยป้าโนนไทยน่ะ
แล้วอยู่แถวบ้านพี่ยอดเนี่ย โอ้เป็นพี่
นี่
เยอะเป็นพี่เลย
โอ้เหนียวนึบ
อะไรเดี๋ยว
นี่นี่ยางมาต่อยด้วยน้ำมันเคียงนี่
ยังมาต่อยอ่ะ
<laughs> โอ้ยมาลาดยางในป่าเว้ยเนาะ
แล้วแล้วเจ้าพี่หมายไหม
ลาด
ทำไม
หมาย
ว่าทำถนน
เออ
คนทำทางใช่มาทำถนนนั่นแหละ
ลาดยางแบบนี้แหละ แต่คนละสาขาก็ มันไม่ยอดอ่ะ
มีล้อเข้ามาซ่อมให้ครับ
บอกว่าซื้อน็อตเฉย
ไปซื้อน็อตก่อนพอมันวิ่งไปได้ก่อน
ก็ยังเจอมันเร็วนะ
อันนี้ไปเกี่ยวจากไหน
เดี๋ยวมาเมื่อกี้นี่ก็ดีเขากระชากขึ้นลงม้วนอย่างนี้มันขาดรู้ มันเรียกเขาจะทำมันเร็ว แรกเบรกเบรกไม่อยู่ พอเบรกอยู่แล้วเขาเรียกเอารถนี้เออเอา